นะคะ วันนี้คุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวรุตคะ
สวัสดีครับ คุณอัญชลีพร สวัสดีครับ คุณไพศาลครับ
ค่ะ เชิญค่ะ วันนี้เป็นยังไงคะ
ครับสำหรับราคาทองคำนะครับ เรามองว่าราคาในสัปดาห์นี้น่าจะมีลักษณะของการพยายามทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ครับ หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยราคาทองคำร่วงลง ห้า สัปดาห์ติดต่อกันนะครับ แต่เนื่องจากช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ราคาทองคำเนี่ยเริ่มทรงทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ได้ แล้วก็เริ่มมีการ rebound กลับขึ้นมายืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับ ก็มองว่าน่าจะเห็นการฟื้นตัวหรือการดิดตัวกลับในช่วงสั้นของราคาทองคำครับ แต่การขยับขึ้นของทองคำก็อาจจะยังไปได้ไม่ไกลมากนักนะครับ เพราะว่าในสัปดาห์ถัดไปก็จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐครับ นักลงทุนก็ยังคงกังวลอยู่ครับว่าเฟดเองเนี่ยจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับใด จะเป็นระดับ เจ็ดสิบห้า basis point หรือว่า หนึ่งร้อย basis point กันแน่นะครับ นักลงทุนก็เลยยังกล้ากล้ากลัวไม่กล้าที่จะไล่หรือสะสมทองคำเพิ่มมากนักนะครับ ในสัปดาห์นี้ครับเรายังมองว่าทองคำในช่วงปลายสัปดาห์น่าจะได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าลงของดัชนีดอลลาร์สหรัฐนะครับ ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจาก มีการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี นะครับ ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับ ยี่สิบห้าถึงห้า basis point ครับ และนอกจากนี้ธนาคารกลางยุโรปก็อาจจะมีการประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบของการประคับประคองหรือพยุงกลุ่มประเทศที่มีการกู้เงิน หรือว่าเป็นหนี้สาธารณะในระดับสูงอย่างเช่นอิตาลีนะครับ ก็คาดการณ์ว่าถ้ามีมาตรการในลักษณะดังกล่าวออกมาจริง น่าจะทำให้สกุลเงินยูโรกลับมาแข็งค่าครับ นอกจากนี้ก็จะมีการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ ครับ คาดการณ์นะครับว่า ทางธนาคารกลางญี่ปุ่นอาจจะมีมาตรการแทรกแซงค่าเงินเยนที่มีการอ่อนค่าลงมาค่อนข้างมาก ก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้เยนกลับมาแข็งค่า ถ้าทั้งปอนด์ทั้งเอ่อโทษครับ ถ้าทั้งสกุลเงินยูโร ทั้งสกุลเงินเยน มีทิศทางแข็งค่าขึ้นมานะครับ ก็น่าจะเป็นปัจจัยกดดันให้ดอลลาร์อ่อนค่า หรือพักฐานลงมาในช่วงสั้น ทองคำก็มีลุ้นที่จะมีการ rebound หรือมีการปรับตัวขึ้นในช่วงสั้นได้เหมือนกันครับ
ครับฮะ มีโอกาสที่ทองจะหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญได้ไหมครับ
เอ่อยังมีโอกาสอยู่นะครับ เพราะว่าเรายังมองว่าณปัจจุบันเนี่ยกองทุนขนาดใหญ่อย่างเช่นกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ Quotas เวลาทองคำ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นมานะครับเอ่อยังเห็นการขายทองคำออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยก็ยังมีการขายทองคำออกมาประมาณ ห้า ตันกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยเอ่อถึงแม้ว่าราคาทองคำจะ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับ อาจยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังจากแรงขายทำกำไร ประกอบกับสัปดาห์หน้าเองเนี่ยอาจยังคงต้องลุ้นต่อนะครับว่าสุดท้ายแล้วธนาคารกลางสหรัฐเองจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับใดนะครับ ถ้ามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่าระดับ เจ็ดสิบห้า basis point เอ่ออยู่ในระดับ หนึ่งร้อย basis point หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็มองว่าทองคำก็มีโอกาสอ่อนตัวลงมาหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
เอ่อในระยะสั้นเลยนะครับ อยากให้จับตาดูระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็คือบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ก็คือเอ่อโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ย ถ้าราคายังสามารถทรงทรงตัวหรือรักษาระดับเหนือระดับดังกล่าวได้นะครับ คิดเป็นเงินบาทไทยก็ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำ เรามองว่ามีลุ้นนะครับ ที่ทองคำจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เป็นระดับสูงสุดของวันจันทร์ แล้วก็ถ้าผ่านได้เนี่ยจะไต่ขึ้นไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ คิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ สามหมื่นห้าสิบ บาท ถึงระดับ สามหมื่นสามร้อย บาทต่อบาททองคำครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้เผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ เพราะว่าถ้าเฟดมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยในระดับ หนึ่งร้อย basis point จริงๆ เรามองว่าทองคำเนี่ยอาจจะมี low ใหม่ต่ำกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา ต่ำกว่าบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด
อืม
อาจจะลงไปหาบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของราคาทองคำในปีที่ผ่านมานะครับ คิดเป็นเงินบาทก็
ครับ
สองหมื่นเก้าพัน บาทต่อบาททองคำ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ราคาอ่อนตัวลงมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ
อือฮึ
ถ้ายังไม่มีโลใหม่ต่ำกว่าระดับต่ำสุดของปีที่ผ่านมา หรือต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เราก็ยังแนะนำว่าสามารถเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการเด้งหรือการ rebound กลับของราคาทองคำได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับ
อืมแต่ยังไม่ต้องไปทุ่มสุดตัว
ครับ ยังยังคงต้องจับตาดูก่อนครับ เพราะว่าในรอบที่ผ่านมาเนี่ย เวลาราคาทองคำเขาปรับตัวขึ้นนะครับ หรือว่าเขาพยายามสร้างฐานเนี่ย เขาจะไม่ขึ้นเลยทีเดียวครับ เขาจะมีการเด้งขึ้นแล้วก็ลงมาย่ำฐานอีกรอบหนึ่งนะครับ การลงมาย่ำฐานของราคาทองคำจะต้องไม่มีการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเรารอจังหวะที่ราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาย่ำฐาน ถ้ามีแรงซื้อดีดกลับได้ค่อนข้างดี ก็ฐานของราคาเริ่มแน่นหรือมั่นคงเมื่อไหร่นะครับเรามองว่าราคาทองคำมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวเปลี่ยนจากเทรนขาลงไปเป็นไซด์เวย์หรือไปเป็นทิศทางขาขึ้นได้แต่ณปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่เห็นการย่ำฐานหรือการสร้างฐานที่แน่นพอของราคาครับ
ครับ ครับ อืมอืมครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณ
คุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวรุตครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ